พรานเที่ยงโว้ยพรานเที่ยงพรานเที่ยงอยู่ไหมจ๊ะ
เสียงร้องเรียกชื่อที่ดังระงมไปทั่วทำให้ชายร่างใหญ่หยุดเหวี่ยงขวานที่กำลังเฉาะลำต้นไม้ใหญ่ในทันที เขาใช้ลำแขนอีกข้างปาดเหงื่อที่ชุ่มไปทั่วใบหน้า ก่อนจะเดินไปบริเวณหน้าบ้านเพื่อดูว่าใครคือต้นเสียงนั้น
พรานเที่ยงโว้ยพรานเที่ยงพรานเที่ยงอยู่ไหมจ๊ะ
เออ ข้ากำลังจะออกไป เอ้าฮิสิน มีอะไรหรือเปล่า มาตะโกนเรียกข้าตั้งแต่ไก่โห่แบบนี้
ขอโทษที่มารบกวนนะจ๊ะพ่อพราน พอดีฉันมีเรื่องด่วนนะจ๊ะ
พรานเที่ยงเหวี่ยงขวานที่อยู่ในมือลงบนขอนไม้ ก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งบนแคร่ตัวโปรด สายตาของพรานจ้องมองไปที่รถจิ๊บคันหนึ่งที่จอดอยู่ไม่ไกล
เฮ้ย เอ็งก็รู้ใช่ไหมไอ้สินว่าข้าเลิกรับจ้างนำทางไปนานแล้ว
ไอ้รู้น่ะรู้แต่ผู้ใหญ่จันเป็นคนบอกให้ฉันมาจ้า แกบอกว่าถ้าไม่ใช่พรานเที่ยงแกก็ว่าไม่มีใครทำได้อีกแล้วในละแวกนี้
เฮ้อ ผู้ใหญ่จันนี่ละก็นะ ตัวเองหลบหน้าหนีหายไปนานสองนาน โยนภารกิจมาให้ฉันซะอย่างนั้นน่ะ เออ ถ้าผู้ใหญ่จันเอ่ยปากมา ข้าก็จะให้โอกาสเองอธิบายว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วใครที่อยู่บนรถจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ
สิ้นเสียงของพรานเที่ยง ประตูรถจิ๊บก็เปิดออก ปรากฏร่างของชายต่างชาติคนหนึ่งที่สวมชุดสีดำแปลกตา ในมือถือกระเป๋าใบหนึ่งเอาไว้ ชายคนนั้นเดินเข้ามาในวงสนทนา ก่อนจะถอดหมวกออก เผยให้เห็นใบหน้าชัดๆ ดูแล้วอายุก็ไม่ห่างจากพรานเที่ยงมากนัก
ฮัลโหลสวัสดี พ่อชื่อแกเบรียล เป็นบาทหลวงประจำโบสถ์ของหมู่บ้านแถวๆนี้ เมื่อคืนรถขนพัสดุของพ่อถูกโจรป่าดักปล้น มันหนีเข้าไปในป่า บนรถมีของสำคัญมากๆพ่อเลยมาขอร้องให้ท่านผู้ใหญ่จันช่วย แต่ดูเหมือนท่านจะไม่สะดวก เลยให้พ่อมาหาพรานเที่ยงนี่แหละ
ยินดีที่ได้รู้จักครับหลวงพ่อ ว่าแต่พัสดุที่โจรป่าขโมยไปนั้น มันคืออะไรเหรอครับ
สิ้นคำถามของพรานเที่ยง ทิดสินถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้ม พลางมองซ้ายแลขวาด้วยความกลัว ก่อนที่บาทหลวงแกเบรียวจะถอนให้ใจยาวแล้วกล่าวว่า
พัสดุที่ว่ามันคือปีศาจ ถ้ามันหลุดไปได้เพราะว่าคงไม่ดีแน่ๆ
ปีศาจ แล้วทำไมโบสถ์ต้องขนย้ายปีศาจด้วยล่ะครับหลวงพ่อ
ปีศาจนั้นคือแวมไพร์ ที่พวกยูเรียกว่าผีดูดเลือด พ่อก็ไม่รู้ว่ามันโผล่เข้ามาในประเทศนี้ได้ยังไง จะกำจัดมันต้องใช้อาวุธของพระเจ้า แถวนี้มีแค่โบสถ์ของพ่อเท่านั้นที่มีอาวุธที่ว่า แต่พ่อไม่ชำนาญป่าต้องมาขอให้ลูกนำทางให้
พรานเที่ยงนิ่งเงียบกับคำตอบที่ได้ พลางคิดในใจ จะมีแวมไพร์ในประเทศไทยได้ยังไง แต่หากผู้ใหญ่จันเห็นว่าสมควร ตัวเขาเองก็ไร้ข้อกังขา
แล้วเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ล่ะครับหลวงพ่อ
ก่อนพระอาทิตย์ตก ต้องกำจัดมันก่อนฟ้าจะมืดไม่งั้นแย่แน่ๆ
ไอ้สิน เอ็งเอาปืนมาด้วยใช่ไหม
พรานเที่ยงภาค3ล่าแวมไพร์ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้น รถจิ๊บก็นำทั้ง3ชีวิตมายังจุดที่รถขนส่งของโบสถ์ถูกโจรป่าปล้น พรานเที่ยงเดินสำรวจโดยรอบอย่างระมัดระวัง ก่อนจะพบรอยลากขนาดใหญ่บนพื้น ดูแล้วพวกโจรน่าจะช่วยกันขนบางอย่างลงจากรถแล้วมุ่งหน้าไปยังป่าลึกที่เชื่อมต่อกับเขตชายแดน
พวกมันกำลังข้ามชายแดน จากจุดนี้คงต้องเดินเท้าแล้วครับ ขืนชักช้าเดี๋ยวไม่ทันการ
พูดจบ พรานเที่ยงก็ยกมือพนม ปากก็ท่องคาถาทำพิธีเปิดป่า ทิดสินที่เห็นบาทหลวงทำท่างงไม่เข้าใจสิ่งที่พรานกำลังทำจึงอธิบายเป็นภาษาฝรั่ง
ไอ้สิน เดี๋ยวเองคุมท้าย ส่วนหลวงพ่อเดินตามผมมาแบบ9 ต่อ 9ผมไปทางไหนพ่อไปทางนั้น ผมหมอบพ่อก็ต้องหมอบ เข้าใจนะครับ
บาทหลวงแกเบรียลพยักหน้ารับ ส่วนทิดสินก็ทำหน้าตาเลิกลัก แต่ก็ไม่กล้าจะขัดคำสั่งของพรานเที่ยง จึงกระชับปืนในมือแน่น ปากก็ซีดสั่น จนฟันขบกันดังออกมาเป็นระยะ
Take this Mr. Sin สวมสร้อยกางเขนนี้ไว้ มันจะช่วยปกป้องไม่ให้แวมไพร์ทำอะไรลูกได้ พ่อการันตี
ทั้งสามชีวิตค่อยๆเดินลัดเลาะเข้าไปยังป่าที่เริ่มจะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่หนาทึบ ใบไม้ที่ซ้อนทับกันทำให้แสงแทบส่องลงมากระทบพื้นไม่ได้ บรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความเย็นราวกับเวลาใกล้ค่ำ ทั้งๆที่มันเพิ่งจะเที่ยงตรงเท่านั้น สักพัก พรานเที่ยงก็ยกสัญญาณมือบอกให้ผู้ร่วมคณะทั้งสองหยุด ก่อนจะกระซิบให้ทิดสินคอยคุ้มกันบาทหลวงเอาไว้ นั่นก็เพราะเบื้องหน้ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พรานเที่ยงที่ชำนาญไพรค่อยๆเยื้องย่างพาร่างกายอันกำยำลัดเลาะไปตามซอกหลืบของป่าได้เงียบราวกับปุยนุ่นเบื้องหน้าของเขาปรากฏร่างหนึ่งกำลังนั่งพิงต้นไม้อยู่ มีดล่าสัตว์ด้ามใหญ่ถูกควักออกจากฝัก พรานเที่ยงกำด้ามมันเอาไว้แน่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าแต่ทว่าร่างนั้นกลับกลายเป็นเพียงศพที่ไร้ลมหายใจล้มลงก่อนที่พรานเที่ยงจะออกจากที่กำบังกาย จังหวะนั้นเอง ทิดสินก็ชี้ให้พรานเที่ยงมองไปยังกองสิ่งของที่อยู่ไม่ไกลจากศพ มันดูคล้ายหีบเหล็กที่ถูกงัดออกเรียบร้อยแล้ว แต่ที่ชวนให้ขนหัวลุก คือบริเวณรอบๆหีบ มีศพของเหล่าโจรถูกมัดห้อยหัวกับต้นไม้เรียงรายนับสิบคน เสียงปืนดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ พรานเที่ยงกระชากปืนคู่ใจออกมา ก่อนจะยิงสวนไปยังทิศทางของกระสุนปริศนาทันที
พวกมึงเป็นใคร
ก็เจ้าของรถพวกโจรอย่างพวกเองปล้นมายังไงล่ะ แล้วนี่อะไรจะฆ่ากันเองแย่งสมบัติงั้นเหรอวะ
<laughs> เจ้าของรถอย่างนั้นเหรอ พวกมึงมันบ้า ค้นตัวหาอะไรมาก็ไม่รู้ อีกไม่นานเดี๋ยวก็ได้ตายหากันหมดนี่แหละ
เอาละ ถ้ามึงยอมปลดอาวุธ สัญญาว่าจะไม่ฆ่ามึง โยนปืนโยนมีดออกมา แล้วเดินชูมือขึ้นช้าๆ
<laughs> มึงคิดว่ากูโง่หรือไงวะ กูเป็นโจรนะเว้ยไม่ใช่ควาย
โจรป่าก็ระเบิดรังเพลิงสาดกระสุนเข้าใส่ที่กำบังของพรานเที่ยงแบบไม่บรรยะบรรยัง แต่เพียงชั่วพริบตา โจรป่าก็แผดเสียงร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวดก่อนจะเงียบหายไป ฝั่งพรานเที่ยง แอบชะโงกหน้าออกมาดูลาดเลาก็ถึงกับต้องตาเบิกกว้าง เพราะเบื้องหน้าของเขาคือร่างของอสุรกายคล้ายค้างคาวตัวเคือง กำลังใช้คมเขี้ยวฝังลงที่คอของโจรป่าแล้วสูบเลือดออกราวกับกำลังดูดน้ำหวานจากแก้ว ร่างของโจรกระตุกชักก่อนจะแน่นิ่งไป ทิดสินที่เห็นอสุรกายก็สติเตลิดห้ามตัวเองไม่ได้แหกปากร้องลั่นออกมา เจ้าค้างคาวยักษ์หันขวับไปยังต้นเสียง ก่อนจะหวีดร้องคำรามเสียงแหลมทำท่าจะพุ่งเข้าจู่โจม จังหวะนั้นเองพรานเที่ยงกระโดดออกมาจากที่ซ่อนพร้อมรัวกระสุนลูกซองใส่ร่างอสุรกายจนหมดแม็ก
บ้าไปแล้ว กระสุนทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ
ค้างคาวยักษ์ถลาตัวโฉบเข้าใส่พรานเที่ยงด้วยความรวดเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สิน เอ็งรีบพาหลวงพ่อหนีไปก่อนทางนี้เดี๋ยวข้าหาทางจัดการเอง
หลวงพ่อต้องรีบหนีแล้วครับ อ้าว
ในขณะที่กำลังชุลมุนนั้น บาทหลวงแกเบรียลก็หยิบอาวุธบางอย่างออกจากกระเป๋า พร้อมสาดของเหลวจากขวดน้ำในมือใส่เจ้าผีดูดเลือดด้วยความรวดเร็ว มันส่งเสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด ของเหลวกัดกร่อนผิวหนังของอสูรดูดเลือดจนส่งกลิ่นไหม้ควันลอยฟุ้ง
พรานเที่ยงอาวุธธรรมดาฆ่าแวมไพร์ไม่ได้ต้องใช้นี่ Quickly จัดการมันซะก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน
พอได้อาวุธพรานใหญ่ก็สาดกระสุนเข้าใส่อย่างไม่รีรอ
ใช้หมุดปลายปืนปักที่หัวใจมันตรงหน้าอกซ้าย Do it now
ลงนรกไปซะเถอะมึงไอตัวน่าเกลียด เฮ้ย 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 เฮ้ย
ฝีมือไม่เลวจริงๆ not bad at all มิน่าผู้ใหญ่จันถึงไว้ใจให้ทำภารกิจแทน Bravo Bravo You are the best พานเทียง
ข้าต้องขอโทษพ่อพรานที่เกือบพาเรามาซวยกันหมดนะ เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นไอ้แวมพงแวมไพร์อะไรแบบนี้นี่แหละ
<laughs> เออ ไม่ตายก็ดีแล้ว แต่กลับไปนี่เองคงต้องเฉาะฟืนชดใช้ที่พาข้ามาเหนื่อยแล้วนะเว้ย ว่าแต่จากนี้จะทำยังไงต่อครับหลวงพ่อ
พ่อขอมอบปืนนี้ให้พรานชายเลยเพื่อครั้งหน้า
No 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 ไม่มีครั้งหน้าแน่ๆครับหลวงพ่อ Say goodbye รอเลย
<laughs> พรานนี่เป็นคนเล่นขี้เอ้ยไม่ใช่ขี้เล่นขี้เล่นจริงๆ
<laughs> เห็นหลวงพ่อหัวเราะตามหัวเราะตามหลวงพ่อ <laughs>